Oh my god ฮัลโหล โอ้ นี่มันดินแดนอะไรวะเนี่ย ให้ตายสิ พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก สุดยอดเลยทุกคน นี่มันอะไรเนี่ย โอ้โห เต็มไปหมดเลย อ้ายนี่เจ้าหมา ไอรอนแมน โอ้ เต็มเลย Elephant elephant ช้าง เฮ้ย elephant ช้าง ช้างมีหลายตัวมาก เฮ้ย จักรยาน bicycle bicycle Oh my god mammoth ช้าง mammoth ช้าง mammoth ducks เป็ด The Hulk โอ้ เฮ้นี่มันลิง นี่ เจ้าลิงจ๋อ โอ้ ตีลังกา มีเป็ดด้วย นี่ มีเป็ดน้อย โอ้ my god เฮ้เฮ้เฮ้นี่มีสุนัข มีหมาด้วยทุกคน เป็นไง โอ้ เยอะมากเลยทุกคน ดูสิ โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย ดูนี่สิ ให้ตายสิ พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลย โอ้เราจะเล่นไหวไหมเนี่ย โอเค วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่วันหน้า โอ้เยอะมากเลย โอเค bye bye